อีกทีหนึ่ง เป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยด้วยเงินสดเนี่ย
อืม
เรามีความรู้สึกว่าโอ้ย นะ ไอเพลงต้องสู้เนี่ยถึงตอนนี้ถึงร้องแล้วก็ไม่ค่อย <laughs> อินเท่าไหร่ นะ แต่สุดท้ายเนี่ยเพื่ออนาคตเนี่ย เพื่ออนาคตผมก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องจักรมาก็ส่งมาถึงโรงงานเรียบร้อยนะครับ
อืม
ติดตั้งเสร็จก็ประมาณกลางปีหน้านะครับกลางปีหน้า
มิถุนา
คือเราอยู่ในโลกธุรกิจเราไม่พัฒนาไม่ได้
ใช่อืม
แล้วพอไอเนี่ยมันสิ่งใหม่ๆเนี่ยซึ่ง
เธอพูดดีมาก
ในเมืองไทยจะเกิดเรื่องนี้อีกประมาณ10 ปีข้างหน้า
อืม
ผมพูดเรื่องโปรตีนชงชงชงมาเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วไม่มีใครเข้าใจท่านไปดูสิตอนนี้โปรตีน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 เต็มตลาดหมด แต่โปรตีนไฮโดรไลซิสอย่างเราไม่มี
อืม ใช่ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะกลายเป็นแบบเฉือนกันเรื่องคุณภาพ เฉือนกันเรื่องคุณภาพนะครับ
อืม
ก็นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะก็อยากจะบอกทุกคนแต่จริงๆแล้วไอ้ product ตัวนี้ตัวเดียวนะ มันมหาศาลเลยท่านรู้ไหมครับงานวิจัยของมหาลัยหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า ประชากรไทยเนี่ยพบเชื้อ H. pylori เนี่ยประมาณ 67%
อืม
67% ที่เจอ นะครับเพราะเชื้อตัวนี้มันจะอยู่ในกระเพาะของทุกๆคนนะโดยเฉพาะคนที่ชอบกินอาหารอีสาน
อื
<laughs> ส้มตำปูปลาร้าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับที่นะกึ่งกึ่งดิบดิบสุกสุกทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะอยู่ในนั้นแล้วมันก็พออยู่เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเพื่อนเราอยู่ตลอดชีวิตนะครับไม่ต้องกังวลใจ
ม
<laughs> นะ ถ้าท่านไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่เป็นเพื่อนท่านอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาเราอ่อนแอขึ้นมามันก็จะรุนแรงขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะครับรุนแรงขนาดไหนต้องถามคุณนุ่นคุณชาเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนู้นตอนนี้กลายเป็นคน นะแข็งแรงแข็งและแรงด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้น ผมยังอยากจะตอกย้ำไงครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยท่านเห็นไหมครับว่าไอ้นุ่นปิดไอ้นี่ปิดไอ้นุ่นสารพัดโรงงานปิด ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นต้อง โอเคครับเขาบอกหมดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประมาทในชีวิตไม่ได้ นะครับธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริงเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้เสริม และต้องเป็นธุรกิจที่มีการซื้อกินซื้อใช้จริงๆดีแล้วบอกต่อไม่ดีท่านมาที่นี่นะถ้าท่านเป็นคนใหม่เนี่ยสินค้าพอไปกินปุ๊บ ถ้าไม่ดีนะผมขอร้องเลย ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามาเพราะแนะไปเนี่ยสิ่งที่เราแนะไปเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องทั้งนั้นมันไปทำร้ายเขานะครับเพราะเราเองเรายึดอย่างนี้มาตลอดนะยึดอย่างนี้มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนไม่ต้องกังวลใจในโลกยุคปัจจุบันซึ่ง
อืม
จากนี้ไปเนี่ย เศรษฐกิจ มันจะหินขึ้นเรื่อยๆเราประมาทไม่ได้ครับตราบใดที่เรายังไม่ตายเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับหลายคนบอกโอ๊ยฉันเกษียณแล้วฉันมีเงินอยู่
อืม
คำถามว่ากี่ล้านครับ ถ้าน้อยกว่า10 ล้านเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะในอนาคตอ่ะเพราะว่าท่านอยู่นานขึ้นนานขึ้นเนี่ยเสร็จ ค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องหาอาชีพเสริม และอาชีพที่ยืนอยู่ได้อย่างเดียวนะครับก็คือธุรกิจเรื่องเครือข่ายนะครับก็ เขาเปิดเพลงไล่ละ นะก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่า อยู่ที่นี่ท่านไม่ต้องกลัวเราถูกกฎหมาย 100% สินค้า เราไม่มีการหลอกลวงนะครับสินค้าเราใช้แล้วเห็นผลนะครับและอย่างที่บอกครับถ้าใช้แล้วไม่ดีไม่ต้องเข้ามาครับไม่ต้องเข้ามาครับนะครับก็ขอบคุณนะครับ เปิดไล่ ขอบคุณนะครับ